ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณเกาะจิกนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งของเกาะ มุมหนึ่งของเกาะที่เป็นเขาบอกว่าด้านนี้เป็น ด้านที่รับมรสุมรับลมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีชาวบ้านมาอยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เนี่ยปลาตัวเล็กๆก็ถูกน้ำซัดขึ้นมาเห็นไหม แล้วเขาก็น่าจะลงไม่ได้ครับ เอาไปเฮ็ดห่อหมกขาย
ปลาอะไรไม่รู้นะชิงช้างปะ
กัน
เอาละค่ะเราจะเอาไปหมก ใส่อะไรดีคะใส่น้ำปลาร้า
ว้ายน้ำมา
มันเน่าหรือยังคะ
ไม่เน่าไม่เน่า
ไม่เน่านะไม่ใช่กินแล้วท้องเสียเด้อ
ไม่เน่า ตัวเพิ่งจะแข็งๆเนี่ย
ยังไม่แข็ง
ตัวมันยังนิ่ม
อันนี้คือวิถีชาวบ้านนะคะ <laughs> นี่เป็นวิถีชาวประมงค่ะ
ชาวประมงเหรอคะ
ชาวประมงชายฝั่งของแท้นะคะ มีไหมแบบซัดมาสดๆแล้วคว้าหมับ
อุ้ยตรงนี้กองเต็มเลยเนี่ย
เยอะนะเนี่ยเอ้ยไม่ธรรมดานะเนี่ย
เฮ้ยจริงจังอะ
ไม่ใช่เล่นๆนะ
ว้าวระมัดระวังหน่อยนะครับ <laughs> ช่วยถ่ายหน่อยไหนฮะช่างภาพ
เนี่ยค่ะถ่ายอยู่ค่ะ
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับถ่ายอยู่นะฮะถ่ายวิดีโออยู่นะครับ สวยงามสวยงาม ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน
เต้นไปเต้นไปนะครับ
จะมีคนปีนไหมคะ
<laughs> โอ้
เฮ้ยถ้าเรามีกระชอน
นะกระชอนตักกระชอนตักมายืนตักอยู่ตรงเนี้ยได้เยอะแน่นอนนะวันหนึ่งอ่ะ มันพุ่งออกมาจาก
มันตัวใสๆอยู่เลยเนาะ
ตรงรูนู้นน่ะพี่ปูดูดิ
อุ้ยได้เยอะนะเนี่ยแป๊บเดียว
นู่นน่ะพี่ปูดูดินู่นน่ะนู่นน่ะ
ใช่ใช่
ทางนี้ทางนี้พี่ปูเนี่ยทางนี้เยอะเยอะเยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเกิดจากอะไรคะที่เขาตายเนี่ยค่ะพี่
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันอาจจะเวียนหัวแหละเพราะว่า
<laughs> คลื่นแรง
คลื่นแรงขนาดนี้เวียนหัวนะขนาดเรานั่งเรือมามีคลื่นนิดนิดหน่อยหน่อยเรายังเวียนหัวเลยเมาเรือ เนี่ยมันต้องมีเมามั่งแหละ
เป็นความรู้ที่น่าสนใจมากนะคะ
ต้องถามพ่อผู้ใหญ่ครับว่าทำไมเนี่ยปลามาขึ้นอย่างเงี้ย
ได้อาหาร
อยู่ดีๆมันก็อย่างเงี้ย
โอ้ยเยอะมากเลยนะ
อ้าวทางบ้านให้อภัยแล้วลงมาได้
รอจนฝั่งประภาคารอ่ะ
สงสัยมั้งคะว่าที่นี่ทำอะไรกันอยู่
ขึ้นมาน็อกกันเนี่ย
ปรากฏว่าตัวเป็นก็มีนะคะ
พวกเราก็ดูใจร้ายนะ
เอาปล่อยเขาเหอะปล่อยเขา
ปล่อยอะทำไม
เขายังไม่ตาย
โอ้ย เอา
เอา คือเขาน็อกน้ำอ่ะเนาะ
ผมว่าน่าจะน็อกน้ำแล้วล่ะครับ
เขาหนีน้ำออกมาคือเหมือนกับดีด คำว่าดีดขึ้นมาน็อกคือ ดีดขึ้นมาเสียชีวิต
โอ้นั่นน่ะ มาลูกมาไปเข้าหม้อ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่บ้านป้าทิพย์นะคะ
ค่ะ
เราอยู่บ้านป้าทิพย์นะคะป้าทิพย์เป็นสาว101นะคะ
จ้ะ อายุ19นะมาค่ะ
บอกว่าบ้านคุณป้าน่าอยู่นะคะที่นี่เขาจะทำบ้านหลังเตี้ยเพราะว่าลมแรง
ลมแรง
จ้ะ
ลมมันจัดมาก
ครับ แต่บ้านคุณป้าสวยมากเลยนะ
สวยทาสีสวยมาก
ขอชมบ้านได้ไหมคุณป้า
จะขอเอาเป็นแบบอะคะ
ขอชมสวยมากเลย
เอาไปเป็นแบบไหม
ทำสวยทำสะอาดดูสิ
ชายก็มาโละให้
สวยชนี
ลูกชายโละให้
โละไปแล้ว
ดูสิ
คืนใหญ่ลงมา
คุณป้าทำสวยแล้วก็ทาสีแบบ
สีขาวสะอาด
แล้วก็ห้องน้ำห้องท่าแบบว่าดูเป็นสัดส่วนสะอาดมากเลยอ่ะ
ไปดูเลย ไปดูข้างใน
ฮะ
ไปดูตรงเนี้ย
ไปละลาบละล้วงบ้านชาวบ้านเขาอีก
เอาเลยเชิญเชิญเชิญ
ครับ
โอ้ยดีใจหลาย
ดูแล้วคุณป้ามีอ่างน้ำดูสิ เอาแล้วทำไมเราน่าจะมานอนกับป้านะคืนนี้
<laughs> โฮมสเตย์โฮมสเตย์
นี่มาดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกเขาก็
มาดูบ้านคุณป้ามา
เอาเลย
สวยสะอาดน่าอยู่ โอ้โห นี่ น่าอยู่เชียว
อ๋อเขาเล่นระดับหนีน้ำด้วยนะ
ใช่ครับ นี่ น่าอยู่
เนี่ยทำแบบนี้ข้อ3ขั้นเองนะเพราะว่าคนแก่จะขึ้นไม่ค่อยไหวก็ขึ้น3ขั้น
ปึ๊บปึ๊บขึ้นมา ออกแบบดี
เนี่ย
สามขั้นเองตรงเดียวบันไดขึ้นแล้วนะตรงเนี้ย
เหรอนี่เขามีเหล็กให้เหนียวขึ้นนะคะ
ใครก็ทำไม่ให้
ระวังทองคุณป้าหายนั่นน่ะนะ
ไม่หายล่ะครับ
76แล้วค่ะ
<laughs> โอ้
ออกแบบดีสวยงามฮะคุณป้า76แล้วเหรอ ป้าด ยังแข็งแรงมากเลย
แบบบ้านดีมากเลยนะคะ
เดินกระเดากระดอนแล้วค่ะ
เดินกระดอนเฉยๆไม่ต้องกระเด้านะฮะคุณป้าครับ
ตายเหมือนปูนะ
<laughs> นี่เดินกระเด้ากระดอนเดินกระเด้ากระดอน
ตรงนี้ลูกเขาก็หนีกลับเขาแล้ว
ครับ
โอ
เขาไม่ยอม
้ นี่คือครอบครัวของคุณป้าตอนมา
โอ้ลูกหลานเยอะมากเลยคุณป้า
นะ
ลูกหลานทั้งหมดเลยเนี่ย
นี่ค่ะบุญทบุรุษเนี่ย
อ๋อ
ที่ใส่ชุดชมพู
เป็นคนจีนชมพูหลาน
อ๋อ อ๋อแล้วคุณป้าคนไหนคะ
อ๋อ
เนี่ยคนเนี้ย
สีเสื้อสีดำเหรอ
ไม่
อ๋อสีเขียว
สีดำมันเสื้ออี้สีเขียวเนี่ย
อ๋อนี่คุณป้าคน
หนูแฟนคนอยู่
อ๋อ
นี้
หนุ่มบนโกงกันขึ้นไปน่ะ
อ๋อ
อ๋อนั่นคือ
ป้าของเด็กเนี่ย
สีค่ะอ๋อ
ทำสวยนะช่างเขาทำสวย
มีลูกเจ็ด
อุ้ยทำ
มีลูกหกคนเจ็ดคน
นะครับ พี่เอ
น่าอยู่มาก
น่าทำน่าอยู่อ่ะดูน่ารักดีแบบว่า
คือเย็นเย็นด้วยนะคะพี่เอ็ม
แล้วแบ่งสัดส่วนแบบว่าเราจะเอาแบบไปทำสักหลังนะอย่างนี้นะ
อืม
ชอบหน้าต่างอย่างนี้
เนี่ย เออ
เนี่ยอันเนี้ยดี
ทำลูกเรือนก็ทำลูกเรือน
เขาเลื่อนได้ปิดได้ใช่ไหมคะ
อืม อืมทำบ้านน่ารักแล้วก็ทำให้คุณแม่อยู่เห็นไหม
มีราวจับ
คุณลูกๆเขาก็ออกแบบให้เรามีราวบันไดให้ลูกคุณแม่
ถอนหญ้าอีก
เป็นไม้เชอร่าหรือเปล่าคะคุณป้า ไม้ข้างนอก
แผงโซล่าค่ะ
ไม้เชอร่าพี่โจ้ไม้เชอร่า
ซื้อมาแล้วก็ สั่ง
แต่ด้านข้างเป็นไม้จริงนะ ด้านข้างเป็นไม้จริง
1 กิโล
ด้านหน้านี่เป็นไม้ฝาเชล่า
ทางนั้นพอเขาเอามานะ4,000นะสมัยก่อน ถูก
ที่นี่มีไหมครับ
ติดรถ
ที่เกาะนี่น่าจะแพงนะอะไรอะไรก็แพงหมายถึงวัสดุก่อสร้างเนาะ
มันต้องขนมานะ
มันต้องขนเข้าเรือมา
แล้ว
ค่าเรือแพง
หน้าบ้านเราทำ
ค่ะตรงนี้เป็นศาลเจ้านะคะศาลเจ้าแม่ อ๋อป้าทิพย์เป็นคนดูแล
ตกหมึก ได้แต่มันไม่มีหมึกนะฮะมันออกทะเลไป
แล้วตกมันมีปลาแล้วตกเป็นพ็อปตกเป็นพ็อปถ่ายรูป
มีปลาได้ ปลามีฮะมีปลา
งั้นคืนนี้เราส่องไฟตกได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
เอาไว้ถ่าย
ให้ผู้ใหญ่ดูยังปลาอะไร ผู้ใหญ่ปลาอะไรครับเนี่ยมันกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาเราเก็บได้เกือบถุงเนี่ยเอาไปทำอะไรกินดี
อุ้ยปลาเก๋ยฮะปลากระตักที่เขาทำน้ำปลาเนี่ยครับ
อ๋อทำน้ำปลา
เนี่ยที่เขาทำน้ำปลาเนี่ย
เขาบอกว่าหายากแล้วใช่ไหม
กระตัก
ใครเก็บให้อ่ะ
เก็บกันเองเนี่ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงโขดอะแล้วมันกระโดดขึ้นมาตายกระโดดขึ้นมาตายเพราะอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
จริง
นี่แสดงว่ามันอุดมสมบูรณ์นะฮะปลาอย่างนี้เข้าเนี่ยทะเลดีเนี่ย
แล้วทำไมมันกระโดดขึ้นมาแล้วมันน็อกน้ำเหรอ
มันตกใจฮะมันเห็นคนมันแบบเราไปอะไรเหมือนเรือวิ่งผ่านเนี่ยก็กระโดดขึ้นสู้ๆครับ
เอาเหรอ
ธรรมชาติครับ
พี่โจเสียงดังใช้ไมค์เมื่อกี้มันเลย
ครับ
มันกระโดดขึ้นมาใหญ่เลยนะ
ตกใจ งั้น
อันเนี้ย
เอาพี่โจไปยืนคุยใหม่แล้วเดี๋ยวไปยืมอะไรนะ
ที่เขาทำน้ำปลาเนี่ยฮะปลากระตักเนี่ย
สวิง
โอ้
เขาเรียกอะไร
ต้องตากให้แห้งถึงทอดอร่อย
ที่ตักอ่ะ
เมื่อกี้ถ้าเรามีกระชอนนะเราจะได้เยอะมาก
ถ้าอย่างนี้ นะ ไม่อร่อยอย่าง
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นบ้านปลาหรือว่าปะการังเทียมนะคะวันนี้เรามาทำปะการังเทียมที่เกาะจิกจังหวัดจันทบุรีค่ะ เขาใช้เหล็กกล่องนะคะเป็นเหล็กกล่องอย่างดีเลยที่แบบกันการกัดกร่อนแล้วก็ใช้ทางมะพร้าว เป็นทางมะพร้าวธรรมชาตินะคะมัดใส่กันไว้1 2 3 4 5 5หลังนะคะต้นทุนหลังละประมาณ 3,000 ก็เป็นค่าเหล็กนะคะลักษณะของเหล็กเป็นแบบนี้ค่ะเป็นเหล็กกล่อง แล้วก็ใช้ ทางมะพร้าว ตัวที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ปะการังเทียม ลังเชือกตัวนี้คือลังเชือกเปรียบเสมือนกับเป็นปะการังให้เขาเกาะ อยู่ในทะเลก็จะพลิ้วไปพลิ้วมา พวกเพรียงพวกอะไรอย่างเงี้ยเกาะใช่ไหม
มันไม่ได้มีปะการังขึ้น
เหมือนมีปะการังออกมาให้เขาได้เกาะ เรือมาแล้ว เอาละ ต่อไปเราจะช่วยกันยกลงไปนะคะ น้ำหนักก็เกือบ100 กิโลกรัม ยกด้วยแรงกำลังคนนี่แหละค่ะ ไปแล้วค่ะ1 2 3อึ๊บ โอ้ ทำไมเขายกเหมือนเบาเลย จะเอาลงเรือไปนะ โอ้ กระเดิด นึกว่าเรือลำเล็กเรือใหญ่มากนะคะเนี่ย โอ้โห บนเกาะจิกนี่ก็จะต้องใช้แรงคนทุกสิ่งอย่างเลยนะคะจะแบกจะหามจะยก80 กิโลเมตรไม่ใช่80 กิโลกรัม80 กิโลค่ะ ทุ่นหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาท เขาก็จะวางไว้ข้างๆแบบกับกาบเรือนะเหมาะสำหรับการโยนลงไปในทะเลได้ง่ายๆค่ะ อันนั้นเป็นทุ่นนะคะที่เห็นเนี่ยคือการผูกทุ่นเป็นสัญลักษณ์เอาไว้ว่าตรงนี้มีบ้านปลาหรือว่า มีปะการังเทียมอยู่ให้เดินเรือระมัดระวังด้วยนะคะ ก็เวลาลงจะลงยังไงเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะลงแบบตะแคงหรือหัวทิ่มหรือว่าจะตั้งลง
โยนลงเลย เอาตั้งลง
อยากรู้ไงถ้าอยากรู้ต้องลงไปด้วย เอาลงทางตั้งใช่ไหมคะ ลักษณะลงทางตั้ง
นี่ไงเขาจะมีเชือกอยู่
สองรอบใช่ไหม อ๋อ ถ้าไปสองรอบเราก็น่าจะไปกับเขาได้นะ เอาละตอนนี้คุณกำภูก็จะลงไปกับเรือนะคะ ไปค่ะ
พร้อมแล้วขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไป
แต่พวกนี้ไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาละค่ะเราจะหันหัวเรือนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กลางทะเลแล้วนะคะห่างจากชายฝั่งประมาณกิโลเมตรกว่าๆน่าจะเกือบ2 กิโลนะคะเห็นบ้านหลังนู้นไหมคะ
เลยแล้ว
กลางทะเลคลื่นก็จะเยอะเล็กน้อย
จะบาดตา หลังพร้อมกันใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเราจะดูกันใกล้ๆเลยนะคะ ดูกันใกล้ๆว่าเขาวาง
อ้าวพร้อม
เขาจะผลักลงแบบไหนนะ
ตั้งลำไหม ตั้งลำไหมตั้งลำไหม
โอเค อ้าว1 2 3 ลงไปแล้
จมอย่างรวดเร็ว
รวดเร็วบุ้งหายไป
ว
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและมีทุ่นเล็กๆลงไปรออยู่ตรงนั้นนะคะ เราก็มีบ้านให้ปลาเรียบร้อยทั้งหมด5หลังด้วยกันค่ะ
โอเค สำเร็จภารกิจสำเร็จครับ
เหมือนลูกขวดแชมเปญ
นี่คือ3ทุ่นไม่ใช่สิทุ่นนี้คือ3หลังส่วนทุ่นนั้นคือ2หลังนะคะ นี่ค่ะ ทุ่นสีส้มในวางไป3หลังแล้วก็ถัดมาก็เป็นทุ่นสีฟ้ามี2หลัง
เมฆกำลังมาพอดีครับ